อ่ะเจ้าเจ้าขอบใจแม่หักเจ้าไว้เงินซื้อยานี่เราซื้อให้ได้เราให้กินเนี่ยขอบมุกขอบใจแล้ว
มุกกับใจเด้อไม่ฮักเด้อที่ผาเงินมาให้ซื้อยากินมุกกับใจได้ดีมีแห้งเด้อให้ร่ำให้รวย ทีนี้แหละ
อืม แล้วก็เบิ่งทุกคลิปนั่นแหละ เจ้าก็ไปหาเอาอยากกินไข่มดแดงบ่แมงขนุนบ่ พุดเขียดพุดหยังแหละ
แต่บุเรงก็จะว่าสิไปต่อยบ่รู้จักไหมต่อยเมื่อได้พอกิน
เออ ต่อยอยู่ไส
ต่อยหน้าแล้ว
เออต่อยไข่มดแดงบ่
แดง ไล่สองห้างมือน่ะ
โอ
มาก้อ้ยกิน
ย
โจกโจกไข่ขาวช่วยอยู่
เออ บ่ฮ้อนบ่นุ่งเสื้อหนาแท้นี่
ห่อนอยู่ เคยนุ่งนะ
เคยนุ่งแหละ
อืม
เป็นได้บ่ได้ไปหาลายมือคิดฮอดอยู่บ่
นอดอยู่ไปใช้ได้ว่าสมอยอยู่อ่ะ
อืมสมอยอยู่บ่
เอายามาทายหรือเปล่าวะ
เอออย่ามาถ่ายแล้วเจ้าบ่ฟังความข้อยก็เลยบ่ไป พอดีเมื่อน่ะ ซักแล้วบ่ยาน่ะ
พักเดียว
ที่เก้าเก้าเนาะ
อืม
เขาซักให้อันเราอันระวังอยู่บ่อย่ามันเหี่ย
อืมเราระวังอยู่
อย่าเวลาดูดยาอย่าเราเฮ็ดเหี่ยนะ
บ่ได้เฮีย
เพราะว่าช่องมันแบบนี้ไปไปเบิ่งน้ำมุกอันน้ำเงินนั่นในมุกบ่มีสิลงหรอ
บ่มีดอก
กองมันน่ะ
มันมีแต่อยู่ในอันห้องหมอมันมีแต่ในอันห้องหมอหลวง
เวลาซักรถอ้าวเก็บกองมันแม่แต่เราว่าบ่มีหรอกคือเนี่ยยามันเหี่ย
เขาบ่ได้เขาบ่ได้เขาบ่ได้ขายโลโลเลยานี่เฉพาะ
ไปหามันบ่มีหน่อย
เพราะว่ามันเป็นโรคประสาท มีแต่ อันมื้อนั้น แม่หักเจ้าฝากเงินมาหมื่นกว่าบาท หมื่นหมื่นสี่บ่หรือหมื่นสองต่อวันเจ้าน้ำเนาะ เรือจากเจ้าน้ำแหละหกพันห้าเขาเจ้าน้ำหกพันห้าแหละเรือจากเจ้าน้ำแหละข่อยบอกแล้วแหละว่าข่อยสิไว้ต่อยาให้เจ้า มันสิได้อยู่หลายเดือนได้หาหกเดือนผูก็เลยแบบว่าเอาไว้ต่อยาเจ้าเลยซะ ที่แรกคือว่าว่า แต่เก่าเพิ่นก็ให้ซื้อของกินให้กินแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะข่อยเลยว่า ของกินน่ะ ให้เจ้าไปหากินเอาซะหาอันหน่อไม้กิโลกิโลไข่มดแดงก็แหะก็หาไปเนาะธรรมศาสตร์เนาะ อันนี้ก็เอาไว้เอาซื้อยากินเนี่ยมันจำเป็น แบบว่าคือเจ้ามันขาดยาบ่ได้ดิ ข้อยก็เลยสิไปต่อยาให้เจ้ามันได้ประมาณห้าหกเดือนแล้วก็สิมาไว้ให้เจ้ากินเจ้าซักคือเก่าให้มันต่อเนื่องอะนะ เพราะว่าหมออัน ว่าว่าให้กินสองปีพู้น คะแนนว่าบ่บ่บ่เซาก็ต้องกินไปเรื่อยๆคะแนนว่านั่นก็เจ้ากินไปนะ เมื่อน่ะออกแต่โบสถ์ว่าเพราะมันบ่อยากเขาเปียกตัวเองก็บ่ฮู้ว่ามีขอมีเนาะสเตียกขัวมีกระซ้ำหนึ่งผู้ว่าสิเอาแบ่งมาให้กินอยู่คนแบ่งเมื่อไผเมื่อมัน ย่างเมื่อเตเสะเตเสะผู้เดียวอ่ะถามว่าแม่เด้อแม่เมื่อก่อนบ่ บ่
มันเจ็บนี่เจ็บสันหลังไปกวดไปด้านไป
เจ็บสันหลัง
อืม
เขาประกวดว่าเป็นยังบัด
บ่ดูตาม
มดลูกต่ำ มดลูกต่ำ
ดูย้อน
กินยาไข้แน่แล้วบ่เลย
ใครอยู่กับเฮานั่งนั่งเดินบ่เจ็บ เจ็บใจเขาก็บ่จองใส่บังเนาะ ไปซักยาเข็มหนึ่ง
เออ
สองเข็มแบบนี้
นั่งดน นั่งดนบ่ได้
กับเหี่ยวเขาเหี่ยวเรื่อยเหี่ยวยังว่าเหี่ยวเรื่อยก็เป็นข้อแห้งกลางคืนว่ะนอนคืนไข้กลางคืนว่ะบ่ได้เป็นก็บอกว่าว่าเข้า
โห อืม
บ่ปกติดี มีแต่บ่ตู้แก้คำเหรอ
แบบสุขภาพจะมันบดีเด้มันเริ่มเฒ่าแล้วเนาะมันก็เป็นหลายแนวแหล้ว ไปได้ได้ปลูกผักงามอยู่บ่
กำลังออกลืดอยู่
เออกำลังเออปลูกหลายๆโลด
งาม งามอยู่
งามบ่
หาผักบัวหาบ่งามผักบัวยังบ่ได้เอาฝุ่นไปใส่
เออเจ้าก็เอาพุ่นในตารางเฮือเจ้าได้ไปใส่
สิเบรกไปอยู่มื้อนี้
เออไปใส่มันงามๆเด้อ บ่มีเวียกก็อยู่ หน้าอะไรนั่งนอนอยู่แล้วก็เอาผ้าแพรไปทักแรมคำดุกะ
อืม ทักอยู่แพก็ทัก
ทักอยู่บ่
ทักก็ได้ค่ะ
เออเด้จบได้ทักแล้วเฮียน พังควง
ที่เพิ่นโทรมาดิ่งคืนว่านี่ให้เจ้า
ไปเดี๋ยวจะมานั่งขังก็ได้นั่งข้างมันก็ได้
แม่ จักแม่สั่งแม่ไล่ใช่บ่
ไม่ไร
แม่หยังก็ บ่แม่นไล่จักชื่อสั่งชื่อแล้วล่ะมันใช้แว่นตาเด้
เออคนไทย
จังว่า ผู้เจ้ากับชาวกึมมาเขาที่ประทัดเขาอ่ะ
เออหูจ้างแล้ว เอฟ ซี เราเป็น เอฟ ซี
อืม
เราโทรมาในร้านเราก็เป็นขึ้นตั้งเต้าเนี่ยแหละร้านเรา
อืม
แล้ววันนี้เราโทรมานะ
คือว่าแม่ไล่สิแหละ
นี่ไล่แน่เสียวน่ะ
เออ เราโทรมาเราเจ้าได้ไหน
แล้วว่าสบายดีบ่กินยาเรื่อยเด้อล่ะวะ
เออร้านเราก็เป็นคือเจ้าได้
อืม
ร้านเราก็เป็นคือเจ้านี่
น่ะสาวกึมก็เห็นลงมาแต่เหิงมันเราไปลงมาอย่างนี้
อืม
ไปมาชื่อมันขนุนเบิดเฉย
ใคร
แม่สิมาชื่อมันขนุนเบิดเฉยป่ะ
มีคนขายอยู่บ่
มีมันขนุนได้
ถ้วยเท่าไหร่
ไปสี่พัน
หลายอยู่บ่ติดปัน
หลายเติบ
ว่าสิไปผ่าแม่กีน่า
อืม
เจ้าคือบ่ไปหาแม่ขนุนบ่มีบ่
กลางคืนคือกันน่ะกลางคืนบ้านเฮาบ่มีมีแต่บ้านน้อยพู้น
บ้านเรายังบ่มีมีแต่บ้านน้อย
เออมันบ่มีกกไม้บ่
กับการทางป่าอ้อยพู้น
เออมันบ่มีต้นไม้เนาะบ้านเขาเนาะ
มันบ่มีกกเกลือ
คนเขาจะตัดถิ่มไปเลยเนาะ
อืม
ข้าวตะกี้หลายอยู่เนาะ อืม
อยู่กกขามค่ะกกขามอ่อน
ย่าว่าเจ้าเจ้าอันนั้นก็เจ้าก็ไปหากับแม่เจ้ากลางคืนแถวกกขอกกกขามบ่มีบ่
บ่มีไปขามมันแก่อยู่ทางนี้น่ะ
อืมน่ะบ่มีเนาะ
อืม
อืมแม่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่สำบายเพิ่นว่าแม่เพิ่นเจ็บแอวว่ะ เฮ็ดเวียกหลายๆจังเศร้าโลดแหละเฮ็ดเวียกหลายๆเศร้าโลดแหละให้บ่แม่ฮักเจ้าน่ะ
หยุ่มน้ำบ้านนี่หยุ่มน้ำทองทางกันทางโอ้ยเจ็บเอวเจ้าโอ้ยบอกว่า
โยมน้ำให้ยังปลูกผัก
เอาพักน้องเป็นผู้หิวทีนี้เป็นผู้ฮด
เออ เออกะฮดฮดเอาแหละ
เจ็บเอวอยู่เลย
พวกก็เฮ็ดกว้างๆเฮ็ดบ่คืออันของอันนางแม็กเฮ็ดเฮ็ดบ่ พวกนางแม็กเฮ็ดบ่ซั่นแหละเฮ็ดงามๆแบบสะปลูก หัวข้าวหัวสิงไข่ทั่วเบิดโลด ให้คนสะออนโลดเด้อ แล้วมันมันขึ้นแล้วสิไปถ่าย สิไปเบิ่งสิไปเก็บสิไปซื้อซอยดอก เฮ็ดแล้วเว้า
เอาไว้อยู่ผักหอมกะ
ฮะ
ผักหอมเอาไว้อยู่บ้านมื้อนั้นแต่งอกบ่ได้
แน่ อืมฝนตกอยู่บ่มื้อนั้น
ตก
เออใครอยู่
ตกมันชุ่ม
มันมันตกฮอดอะมันก็สุ่มเนาะ
ตัวเฮาปลูกผักกาดโดดไม่ให้เอาเพื่อนสิพลอยได้ใช้รถแห้งหก
อื
ผักกาดเฮานะเฮาว่าสิเอาพุ่นปกแล้วเพิ่นเอา
ม คือคือบ่ออกซะ
เพื่อนใช้ ว่าสิเชื่อออกอยู่ว่าสิชาออกอยู่
เอ
มันหกเลยเนาะ
อ อืม
ผักกาดในหน่อยเอาเพื่อนอะไรแหยบมันได้ใส่ได้
อื
แหยบปนกับเพื่อนน่ะ
ม มันหลดตายเนาะ
มันหกมันขึ้นบ่ได้เด้บัดนี้
อืม
ผักหนับขึ้นบ่ได้
น้องมะนาวจ้อยคือจ้อยจ้อยลงบลูตุ้ยขึ้นอยู่บริเวณดนนี่
จ่อยแล้วบ่มีในกินกับข้าว
เอาก็ไปหาเลยเนาะเอาก็ไปหาอัน หน่อไม้หน่อมันเลยเนาะอยู่หาอยู่หน้าอยู่
ไปมื้อนี้สิไปหาเบิ่งอยู่หน่อไม้มีบ่วะ
ไปหาเด้อหน่อไม้เด้อ
เอาหาอีแม็กหามาแล้วพอแกง
อื
คุยกันนี้เนาะสบายดีเด้
ม
สบายดี
อสบายดี
คุยกันบ่ได้เห็นกันหลายมื้อเลย
อืม มาตลาด
เมื่อนั้นเด้อสิถามเมื่อโตมาบทผู้เดียวแล้วตัวอย่างเมื่อผู้เดียวจังสิถามโต อันตัวอย่างเมื่อเฮือฮอดเฮือนปกติอยู่บ่
หมู่เพื่อนแล้ว เอฟ ซี เฮาไปลิ้นเพื่อนบ่จิตเพิ่น เอฟ ซี มาลิ้นโดดเพิ่นให้เงินแสนหนึ่ง
เออเนี่ยแล้วอย่างเมื่อเฮือนจะเจืออยู่บ่
เพื่อนจะเจออะไรแม่ถาปลูกผักที่นั่นมาแท้
มื้อเฮือนแล้วก็
เอ
แต่ว่าเมื่อไว้ว่าย่ำเอื้อยบ่มาหรอกว่าปลูกผัก
อ
เนื้อไปเออไปหา
ไว้แน่รถ
เอฟ ซี
เออแสดงว่าเศร้าปกติแล้วนี่เมื่อเมื่อผู้เดียวได้เลยเห็นบ่ปะปะปะ
แล้วเห็นสาวทองขี่ลงขี่รถลงไปพุ่นบัดขี่รถน้ำสาวทองขึ้นดินเฮือนเอ้ยไว้
อ่า
อืมแล้วแล้วชิดมาส่ง
เออแสดงว่าเศร้าเราอย่างเมื่อปกติคนเดียวจะมาแลเลยอย่ามาเป็นบรรนุนหยอกนงยางเนาะ อย่าไปพอหมอพอหมอเนาะเอออย่างเมื่อผู้เดียวได้แล้วสะแสดงว่าเศร้าแล้ว
อืม
ตั้งใจเฮ็ดและโตกับตื่นลูกมากกับ มันบางเทื่อเฮาเคยแต่นอนแล้วมันก็อยากนอนเฮาก็เฮ็ดมันอยากนอนก็เฮ็ดเวียก
อืม
มันก็สิ้นเองมาดอก
อืม
แม่หักมันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดว่าเฮาเฮาอันอยากนอนให้ไปนอนน้ำมันน่ะแฮะ
จะนอนก็นอน
ขี้คร้าน
เดี๋ยวแม่หืนแดงก่อนไปหาผักแดงมาใส่ก่อนว่ะ
อืม เฮาตั้งใจเฮ็ดเวียกมันก็สิ้นดอก
นอนนี่ก็นอน ลูกนอนเต่าอ่ะ มันคืออะไรไม่ติดนอน
ได้ยินข่าวในในในคลิปว่าอันบางคนคอมเมนต์ว่าน้องน้องมะนาวน่าอุกใจว่ายันว่าอัน เซากึมบ่มาต่อยาให้บ่ว่าอันนี้เห็นว่าเซากึมว่าบ่ไปต่อยาต่อหยังว่าเออกะ ที่แรกก็ยันว่าบ่มีเงินต่อยาแล้วบัดแม่ฮักเพิ่นฝากเงินมาก็เลยสิเอาไปต่อยาให้เจ้าเลยซะว่า คันว่าให้อันซื้อของกินกะ มันกะ สิบ่คือกินยาขอเบียให้เจ้าขาดยานะ เพราะยังจะถึกโศกคือเก่าข่อยก็เลยบ่อยากให้เจ้าขาดยาความหมาย เจ้ามันก็เศร้าอยู่แต่ได้กินยามันคุมได้มันดีพอเจ้าขาดยาปุ๊บเนี่ยฮะมันก็คือเก่าเลยเด้โรคจำขาดยาบ่ได้เลย พออีต้นเจ้าเขาบ่อยากให้เจ้าไปอยู่ในหัน บัดนั้นจองจองจำจนตายเฮือนเขาว่า เต็กแล้วเจ้า ไปใส่ก็บ่ได้ไป สิได้ขี่ลงปองคือเก่าได้ฮะ เนาะเหนียวลงปองอีกสิเว้ย เออ บ่ได้มีคนไปหาคือแต่เก่าเด้ วิวกับบ่ได้ลาคือตะกี้บ่ได้มีเด้ฮะ มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งคอมเมนต์มามื้อนั้นตู้คำ
อืม
เพิ่นว่าเอ้ยเพิ่นว่าเซากึมเว้าใส่น้องมะนาวไปซั่นแหละเพิ่นว่าแนวว่าวานยอดวิวอยากเบิดแล้วบ่มีกระแสแล้วก็บ่อยากมาหาน้องมะนาวเพิ่นว่า
อืม
อันที่ว่าค่อยให้แล้วบ่ทักผะทักแพ้นะ
อืม
คนละว่าโอ้ยว่าอยากบอกตอบตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ผู้นี้เนาะพี่น้องว่า ถึงน้องมะนาวสิบ่มียอดวิวเซากึมก็เคยถามถูกสารทุกข์สุขดิบตลอดตะกี้กะบ่หักบ่ได้ถ่ายคลิปตะกี้นะ ตะกี้น้องมะนาวมาโบสถ์ตลอดมาน้องมะนาว จะไปบวชจะไปอยู่น้ำแม่วงมณีเนาะชาวเตี้ยเอาไปอยู่น้ำตะกี้เนาะแต่เจ้าพันเป็นแห้งเด้ และเป็นแห้งแล้วเอากลับคืนมาในตู้คำ
โดย
ช่วงนั้นน่ะยังบ่ได้แพงหูจักเราเด้
เออ
เพราะฉะนั้น เอฟ ซี เราบอกว่าเออสาวกึมนั่น น้องเต้าเบิดเนาะกระแสเราบ่อยากมาใกล้น้องเต้าดอกคนว่าสินะ
อืม
อ่าเจ้าเจ้าเว้าคิดเว้าผิดเว้าใหม่ได้เพราะว่าข่อยบ่ได้อาศัยกินน้ำยอดวิว YouTube เนาะเพราะว่าข่อยก็เฮ็ดเฮ็ดค้าขายนะ
อืม
คือช่วงนี้บ่ได้ไปหาน้องมะนาวก็ขายกาแฟกาแฟขายเครื่องออนไลน์เขาแหละตู้คำ
แม่นเราเปิดร้านเนาะมันก็ยาก
แม่นแต่ว่าเรื่องหักเรื่องเป็นห่วงเราก็เป็นห่วงยังหักเราคือเก่าแต่บางทีเขาก็ให้เขาก็บอกอย่าให้เราฮู้จักความฮู้จักเฮ็ดอืม
แม่น ถูกต้อง
แต่บ่ไปหาเราดุๆก็ย้อนว่าให้เราคิดฮอดข่อย
อืม
ให้น้องมะนาวคิดฮอดข่อย ไปหาดุแล้วเส้นเล่น
หามันกึมอยู่ดิ
อ๋อแต่แม่ไล่เพิ่นโทรมานั่นยังว่าเอ้ยบุญคือบ่มาเพิ่นว่า
อืม
ก็แต่เว้าคือผิดยาพุ่น
อืม ก็ยาและยาก็มีแม่หักซื้อให้กินอยู่ได้บ่เป็นหยัง
อืม
เนาะน้องมะนาว ต้องไปผลิตน้ำเขาบ่ซะบ่ไปผลิตน้ำเพิ่นบ่
อืม
อืม ก็ยาและโตกับโคตรพักโคตรมีแหละเฮ็ดเฮ็ดน้ำเพิ่นน้ำซานเฮ็ดจบเจือดุมันผู้ใหญ่ประเทศเพิ่นน่ะอีต้น
อืม
ผมว่าเลยให้เลยไปยังแหละทางไหน ค่อยบ่
อืม
ค่อยเราก็อีแต่กับอีต้นอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่หัวเดียวกระเทียมดีดอยู่กับลูกแบบ
แม่น
เวลาเฮาบ่มีเฮาถูกเฮายากมาว่ามันอยากค่อยน้ำตามอยากออกนะตู้คำเนาะ
แม่น โอเคใช่เนาะ
อืม บ่มีบทบ่มีบทอาศัยไผพึ่งเนาะ
แม่นค่อยแล้วบอก คิดใช้เรื่องอดีตเก่าแม่ค่อยแล้ว ไปคือกัน
อะไรดูเอาเจ้าก็เฮ็ด เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเห็นเพิ่นซื้อให้รถจอกรถจอกว่ารถจอก
รถรถไถ
รถไถว่า
รถจอกไปไหมรถจอก
รถจอก
รถจอกไปเลยเนาะ ขอรถจอก
ออกไปงานแต่เช้าได้
ดำได้อยู่ดอกนากะเนาะคำไม่ได้รถไถเนาะในแม่น้องมะนาวเนาะ เฮ็ดอยู่บ่
ทำโดลูกสิบ่มาเหรอ
เออพอได้อยู่
ฮะ
เฮ็ดไปแล้วทำได้แล้ว
ต้องเตือนแล้วเนาะ อืม
ทำได้
ต้องเตือนแล้วไทย
น้องเตอเราดู
พอได้กินได้เช้าสามสิบสองเอา
พอได้กินในเช้าสามสิบออกเอา
แม่น
เออดูเอาแล้วว่า ขยันเอาหน่อยแรกคนเฮาขยันน่ะเด้อ นี่เราบ่น้องมะนาว
ได้ยังมาตลาด
เอ๊ะตอนนี้แล้ว
เออ
นี่ว่าชื่อชื่อหมอมันคือบ่อยาก
ชื่ออะไรชินหมู
มันคือยาก
มีเฮาบ่ซื้อ บ่คืออยากพุ่นน่ะ
มันชินเนาะเนื้อ
อืม
มันโลกนั่นเลยดิ
เพิ่นว่าเพลงเงินบ่จุบ
อย่าบ่บ่ต้องกินดอกกินผักกินหญ้าปะนี่แหละมัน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 ดีต่อสุขภาพ
แม่น ช่วงนี้มันระบาดเนาะ ไม่ใช่แล้วผมมาได้
อยู่ไฮ่อยู่นาเฮ็ดปลูกผักงามๆเด้อ บัดผักขึ้นมื้อใดมื้อหนึ่งแหละสิซื้อมาหุงซื้อ หอยแครงไปสู่กินอยู่นาผู้ให้รางวัลความขยันเฮ็ดดุๆโลด
หอยแครงแซ่บบ่หอยแครง
เออ
ปลูกผักไว้หลายๆ
ปลูกผักหลายๆโลดปลูกผักผักกาด
อืม
ผักกาดผักหอมเด้อ แล้วข่อยไปหมุกข่อยซื้อหอยมาแล้วข่อยเอาไปสู่กินเฮ็ดดุๆโลด
สิไปอีกเด้
คำ คำอยากกินนะว่าข่อยก็ไปคู่มื้อแหละไปบามื้อแหละเนี่ยข่อยค้าขายเนาะ ก็ไปตามภาษาข่อยหั่นแหละ ไปโลกข่อยอยากไปง่ายคือหยัง มีมีตู้หนึ่ง เห็นอยู่ในคลิปเบาใจแล้วว่าคำ
โดย
ใส่โซ่ไว้เป็นคือน้องเต้าตะกี้แล้ว ว่าอ๋อแต่อีตนเราแท้นี่วะ
อยู่ใช่น่ะ
จักอยู่แถวได้บ่คลิปเบาใจเบาใจ Channel นะ
อืม
YouTube นะ
บ่ใจบ้านอื่นพุ่นบ่
เออ
จังว่าเด้อข่อยบ่ฮู้เด้
แต่ตนแต่ตนเราเออ
ผู้ชายบ่นั่นน่ะ อืม
มีลูกอีบาทนี่ลูกก็ เรียนหนังสือก็จักไปส่งเรียนเนาะ
อืม
น้องมะนาวยังบ่มีลูกมีเต้า เขามีลูกมีเต้านี่ก็ยากปีได้นี่เนาะ ไปได้ Facebook ผู้บ่าวบ่ได้โทรมาอีกบ่
อืม
เออระวังเขาจะเปิดของดีให้เบิ่งได้ เศร้าลิ้นแล้วบ่เลยแนวใด
ยังดินยังเชื่อมแล้วเติมนะเติมเงินบ่ได้บ่ได้เนาะเติมบ่เข้าเนาะ
มีเธอก็บ่ได้ลิ้นติ
ไม่เป็นหยังอืม
แต่เราเปิดให้ก็บ่ได้ลิ้น
อืม
เชื่อมันเนาะ
เติมเงินบ่ได้
น้องข้านเชื่อมันก็ยาใช่ป่ะไม่เชื่อเขา
เออ
อันใดคำแล้วเติมเงินแล้วบ่ได้
อื
เติมเงินน่ะ
ม อืม
เติม
เออ
มาเติมเครื่องอื่นมาได้ติ
อืม
เติมมือเธอก็ได้เนาะ
แต่ว่าเบิ่งช่วงนี้ก็คือบ่อยากหาบ่อยากหาวนอนปานใดเนาะตู้คำเนาะข้อยว่า
แม่นแม่น
ช่วงอันข่อยไปวางอันวางเฮ็ดอันวางเจาะน้ำบาดาลอยากนอนสิแม่นไปนำฤทธิ์ยาหรือจังใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง
แม่นให้เราเรียนยา
อืม เฮ็ดไปแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิได้กินได้หยังได้น้องมะนาวเอ้ยดูเอาเด้อ เซากึ่มมันยังทำงานหาเงินคุมื้อบ่อยู่ได้เซา
ไปซุมื้อติ
เออ คันเฮาบ่หาเพิ่นบ่ได้กินเฮาบ่กินเก่งเฮาก็ต้องหาเฮาต้องเฮ็ดอันนี้คือกัน
ยังนี่น่ะ
และพานุ่ม
อืม
มันเป็นทม
ได้ได้เห็นคลิปโตนั้นมันซ่องบาพามีนั่นโอ้โหเป็นคนละคนเลยแบบ ใส่โซ่นะ
แคปตะกี้น่ะบ่
เออกับตอนนี้
คลิปแม่นแหละ
คนละคนเลยตอน
ตะกี้จะจอยเนาะ
อืม
แต่ในมักเว้นน่ะแม่ไล่เพิ่นโทรมามื้อน่ะแม่เอฟซีโทรมามื้อน่ะบ่ต้องกินเรามันปวดหัวกินได้ก็บ่ดีแล้วอ่ะ
ก็ เออ แม่นมักแม่ตะเวนกินอะไรกับบ่ดี
มันมันเด้
เอฟ ซี มาแทงเงินเนี่ยแสนหนึ่งนะน้องมะนาว
มาทางเขาว่าจิตผัว
มานำเขาว่าจิต
เออเพิ่นให้โตบ่เพิ่นก็ฮู้จักกับโตอยู่บ่
อืม เราเห็นแต่น้ำคลิปเรา
อืมคนลาวหรือคนไทยเรามาเนี่ย
เรา
เออมาเยี่ยมมาลิ้นซื่อเนาะ
อืม
อ่ะเจ้าเจ้าขอบใจแม่หักเจ้าไว้เงินซื้อยานี่เราซื้อให้ได้ให้เราให้กินเนี่ยขอบมุกขอบใจเรา
มุกกับใจเด้อไม่ฮักเด้ออันที่ฝากเงินมาให้ซื้อยากินมุกกับใจได้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้ร่ำให้รวย ทีนี้แหละ
สาธุ
อืม แล้วก็เบิ่งทุกคลิปนั่นแหละ เจ้าก็ไปหาเอาอยากกินไข่มดแดงบ่แมงขนุนบ่ พุดเขียดพุดหยังแหละ
แต่บุเรงก็จะว่าสิไปต่อยบ่รู้จักไหมนี่ต่อยมื้อนั้นได้พอกิน
เออ ต่อยอยู่ไส
ต่อยหน้าแล้ว
เออต่อยไข่มดแดงบ่
มีแดง
ไล่สองห้างมื้อน่ะ
โอ้
มาก้อยกินโจกโจกไข่ขาวช่วยอยู่
ย เอออยู่บ่ได้นะ
ในผู้ภาคห้วยพุ่น
โอ้
โอ้ครับผม
ย
ทางเข้าไปหาเขียดพุ่น
เออ
ยังมีอยู่เนาะไข่มดแดงเนาะ
เสียดายเฮาบ่ไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะตู้คำเนาะ
โดย
อืมมีใช่เนาะ เออจังมือจังมือเด้อสิเอาไปถ่ายคลิป ไปอันเบิ่งก่อนพักเงาแล้วบอกเด้อสิซื้อหอยแครงไปสู่กินเด้อสิซื้อหอยหอยอันบ่แม่นหอยแครงนะตู่คำหอยมันจะคือหอยยังคือหอยแครงราคาถูกกว่านะ
ใหญ่ๆนะบ่
เออ
เออ
คำซื้อหอยแครงก็บ่ไหวเลยค่ะค่ามันแพงเราต้องซื้อหอยอันนั้นมากินมันจัง
แม่น หอยนั่นก็แซ่บเหมือนกันนัว
นัวบ่
พอดีลวกเนาะลวกได้แก้วเนาะ
แม่น
อืมข้อยคิดอยู่ว่าแต่อีต้นน้องเตอว่าน้องแม่ฮักว่าน้องอันไอ้เตอขยันเราว่ะไปหากระปอมกระแปมว่ะเราว่ะ
หาก้านกระป๋อมเพราะมันไปนั่นกระป๋อมพอได้กินกันไปนะ
อืม เตอฮะ
ได้กินชอยค่ะ
เออดุอะไร
บ่ได้ปิ้ง
มันไปก้านมันก้านแถหน้าก็ไล่นะ
อืมดุเนาะเตอเนาะ
อืม
น้องเตอว่าบ่เคยกินหมูกระทะเถื่อบ่เราอ่ะ
บ่บ่เคย
อืม
ยังบ่เคยไปเนาะ
เห็นแต่แม่กินแล้วถ่ายรูปใส่คลิปเห็นแต่น้ำคลิป
เพิ่นบ่อยากบ่
อยากอยู่หาบ่ได้กินเนาะ
น้ำลายไหลบ่จัก
<laughs>
ถามเราดูค่ะว่าถามเราดูค่ะว่าไปบ่สกึมพาไปกินหมูกระทะคันกล้าออกกล้องมาสิ
อืม
ถามมันดูค่ะ
ถามอยู่
อืม
คันกล้าออกกล้องสกึมสิสัมภาษณ์แล้วสิพาไปกินหมูกระทะสิไปบ่ถามมันเด้อ
ไปถามในกล้องรถเนาะใน
อืม
เออ
คลิปรถ
คะแนนว่ามันคะแนนว่ามันบ่กล้าไปแล้วบ่บ่พาไปเลี้ยง
แม่นอ่ะ
สิพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
โอเคขอไปเบียกก่อนบาดนี้เนาะ
อืมโอเคโอเคสบายดีบ่คำ
โดยเอาสบายดีเนาะมะนาว
สบายดี
อ่าสบายดีเด้อสบายดีเพิ่มน้ำ
สบายดีบ่คำอีต้นเราเดี๋ยวสกึมสิพาเราไปเลี้ยงหมูกระทะบ่เคยบ่เคยบ่เราบอกว่าเราบ่เคยกินจักเทื่อเนาะสิพาเราไปเลี้ยงบอกเราเด้อเราสิกล้าไปบ่เราสิเราสิเอากล้องอยู่บ่เด้อ
อย่าบอก
ฮะ
อย่าบอก
เป็นหยัง
อายเหรอ
อายกล้อง
อืม
อายหยังแนวมันสิได้กินได้หยังสิอายเนาะอีบาปเราเว้า
อืม
ใครอยู่เดี๋ยวนี้เราบ่ได้แล่นนักเว้ยเราไปอะไรเนาะบ่ได้แล่นตามกฎเอื้อยไปได้ก็สิบ่เมื่อยไปได้บัดเนาะฟังความดุมันขยันเฮ็ดเอาเด้อ
ไปข้างหน้าก่อนเด้อเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวบ่ไปยังสิซอกกึมจบคลิปเลยดุพังซอกกึมสิสอนน่ะดุมันขยันปลูกผักปลูกหมี่กับแม่เด้อแม่ก็พาลูกเฮ็ดเด้อยินบ่เซาคำเว้ยเจ้าก็พาน้องมะนาวปลูกเนี่ยมันสิงามเลยมันสิได้กินได้หยำเนี่ยได้ผู้ใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดยินบ่เออเดี๋ยวเฮาสิบอกผู้ใหญ่เพิ่นเติมแล้วแต่บุญนั่นนี่ก็นบเอาบุญคุณให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งแม่หักให้เพิ่นมาซอยมาเหลือพอได้รถไถได้เฮ็ดนาเฮ็ดกินนี่บ่คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เขากึ่มกับน้องมะนาวกับแม่ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสบายดีสบายดีน้องแม่น้องมะนาวอันให้เพิ่นมาหาเนาะแบบว่าเรื่องว่าเรื่องอันอยากกินเพิ่นแล้วก็ถามไทยเพิ่นพอบ่ได้ไปหาเพิ่นหลายมื้อแล้วกินฮอดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกะเพิ่นกะตะกี้ก็ใส่โซ่ไว้พี่น้องเอ้ยน้องมะนาวกะกลับขึ้นมาได้สำนี้ก็ถือว่าดีเนาะถือว่าดีแล้วกะอีตนเพิ่นอย่าให้เพิ่นจบเพิ่นดีในการที่ว่าถือปลดโซ่ก็ได้บุญได้ทานเราก็ไอ้หักอยู่เมื่อกี้นี่นะเว้าเรื่องอันกระดองมะนาวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อันเซากึมก็ได้แจ้งเพิ่นเรื่องเงินของแม่ฮักเพิ่นที่โอนมาเนาะหมื่นกว่าบาท
ไป
เหลือจากการเจาะน้ำบาดาลแล้วก็สิได้ต่อยาให้น้องมะนาวกินได้จะก็ได้เฮิงเติบพี่น้องได้ประมาณหาหกเดือนผู้พี่น้องเอ้ยก็คือแบบว่าซอกกึมบ่อยากไปต่อทุกเดือนทุกเดือนมันจะแพงเนาะหักคอต่อทีเดียวแล้วก็บ่ต้องมาเสียเงินค่ารถค่าน้ำมันหลายเทื่อก็คือซอกกึมก็บ่ได้ได้หยังเนาะพี่น้องก็คือเงินจำนวนอ่า ห้าพัน บาทบ่แม่น เงินหมื่นกว่าบาทเนาะพี่น้องหมื่นกว่าบาทแล้วก็หักออกค่าเจาะน้ำ หกพันห้าร้อย เหลือหันแล้วก็ซื้อยาน้องมะนาวเบิดเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้เพิ่นได้กินยาต่อเนื่องแล้วก็บ่อยากให้เพิ่นขาดยาพี่น้องเอ้ยแล้วก็แจ้งในคลิปให้แม่ฮักเพิ่นฮู้จักนำกันเนาะพี่น้องเพื่อว่าเฮาเป็นอ่าสะพานบุญเฮาก็ต้องเว้าละเอียดจ้าแจ้งเพื่อว่าเฮาสิได้อ่า โปร่งใสเนาะพี่น้องเนาะสิบ่ได้ถึง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าให้เฮาเฮ็ด หน้าที่หับเงินหับคำมาเนาะหลายหมื่นเฮาก็ต้องซัดซื่อเพื่อว่าเพิ่นจะได้ใช้งานเฮาต่อไปเนาะแล้วก็เพื่อว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเห็นก็สิได้ใช้งานเฮาแบบว่าให้เฮาเป็นสะพานบุญแล้วก็ด้วยความที่ว่าเฮาไปโพสต์ซัดซื่อเบิ่งนิสัยใจคอเฮาเนาะเฮาต้องแจ้งละเอียดชัดเจนพี่น้องเอ้ยแล้วก็คือจังอ่าเอื้อยเซล่าเพิ่นก็เป็นห่วงน้องมะนาวเพิ่นก็ถามว่าเป็นจังไดน้องมะนาวเจ้าก็บอกว่าเออก็สบายดีอยู่ก็ไข้กว่าตะกี้บ่ได้ใส่โซ่ก็เลยบอกว่าอาการดีขึ้นหลายเฮาก็ดีใจเนาะพี่น้องเอื้อยเซล่าก็ดีใจแม่ฮักน้องมะนาวอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็ดีใจพี่จัวก็ดีใจที่เห็นอ่าน้องมะนาวดีขึ้นหลายจากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ จากคลิปเก่าของหลายๆคนยูทูบเบอร์ไปถ่ายใส่โซ่ไว้จนมาถึงปัจจุบันน้องดีขึ้นหลายก็ถือว่าอ่าน้องมะนาวก็ได้ปลดโซ่เนาะก็ขอให้ทุกคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่มีส่วนร่วมเนาะได้บุญได้หลายนำกันเนาะที่ซอยเหลือน้องมะนาวเนาะขอให้ทุกคนเนาะจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะเจริญหั่งมีบ่จะเฮ็ดค้าขายง่ายมือขอให้ อ่าเกิดผลประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจสกุมตลอดมาเนาะ บัวสกุมจะบ่เทื่อกะอ่าบ่ค่อยสบายช่วงนี้กับมือไปมือบ่ไปให้คลิปพี่น้องเอ้ย มีเอื้อยหักใส่ไปไกลไปเนาะแล้วมีหรือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดให้เป็นสะพานบุญก็ไปแต่ว่าก็บ่ได้ไปเองทุกมื้อทุกมื้อเพราะว่า อ่าค้าค้าขายแน่เฮ็ดธุรกิจของตัวเองแน่กะมื้อได้ไปมื้ออยู่แน่ การเฮ็ด YouTube ก็คือเป็นการช่วยเหลือทำบุญแบบเห็นแล้วสบายใจไปช่วยเหลือไปแบ่งปันพี่น้องก็คือเฮ็ดไปนำ เป็นอ่าสิ่งหนึ่งที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจเฮาได้บุญก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย แล้วก็เซากึมก็บ่แม่นยูทูบเบอร์คือจังแรกๆแบบ อ่าคือจังช่องอื่นๆเนาะคือแบบว่าอันนี้บ่ได้หมายถึงว่าช่องไผเนาะ บางคนเขาก็ได้อ่า รายได้จากยอดวิวของ YouTube เนาะ แล้วเขาก็สิบางคนเขาก็ไปทุกมื้อบ่อยู่บ่เซาพี่น้องแต่คือเซากึมก็เฮ็ดธุรกิจค้าขายตัวเองแน่ก็เลยแบบ ซอยเหลือแหน่ทำบุญแหน่บ่ได้ซีเรียสนำเรื่องของอ่าต้องว่าต้องไปทุกมื้อทุกมื้อนะแต่ก็มี เอฟ ซี ถามว่าซอกกึมคือบ่ไปถ่ายคลิปยาแล้วบ่นะนี่ก็บ่ได้ยาเนาะก็ไปตอนนี้ก็ยังมีโปรเจกต์ที่จะไปซอยเหลือโรงเรียนเนาะพี่น้องอยู่ชนบทเจ็ดสิบสองโรงเรียนเนาะเดี๋ยวซอกกึมแล้วเซ็นอ่าจากเจ้าแพงแล้วเรียบร้อยแหละ ของพี่น้องโครงการของพี่น้องสกึมและสกึมจะมาแจ้งให้ เอฟ ซี ทุกคนฟังเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกึมเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สกึมกับสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสกึมกะสิได้ขอลาไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสบายดีสบายดี